ป้ามาใช้ชีวิต คู่พาร์ทเนอร์กับฝรั่งนักดนตรี คลิปนี้เป็นคลิปต่อต่อจากคลิปที่แล้วนะ ฝรั่งที่แกไปเจอนะที่ว่าเป็นนักเปียโนเนี่ย แกก็โอ้ยแกฝรั่งคนนี้ก็คือเป็นคนที่เอออารมณ์ดีประมาณนั้น แกก็คิดว่าเออแกอยู่อย่างเงี้ย คือขอแค่อยู่ได้ แล้วก็ขอแค่ดูแลกันยามแก่ยามเฒ่าไม่ไม่มีปัญหาอันนี้มาเยอะแยะมากมาย คือหาแค่คู่พาร์ทเนอร์ เวลาเจ็บป่วยจะได้ดูแลกัน จุดประสงค์ของป้าเขาก็แค่นี้ ตอนนี้พอมาอยู่ด้วยกันจริง ๆ ทุกคน ลุงแกเป็นนักดนตรีไง นักดนตรีไง แกก็มีดนตรีในหัวใจตลอด ตื่นเช้ามาแกก็เล่นเปียโนของแกเลย เออ เล่นเปียโนของแก แล้วแกก็คือฮัมเพลงมั่งอะไรมั่งคือ เอ๊ะป้าแกว่าเอ๊ะ คือมันมันเยอะมันเยอะเกินไป เยอะเกินไป คือลุงก็ตอนที่ลุงแกใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ที่บ้านเขาคนเดียวตอนที่เขายังไม่มีคู่พาร์ทเนอร์เนี่ย ลุงก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไง เขาก็เลยเป็นของเขาเหมือนเดิม ตื่นมาก็เล่นเปียโนเป่าหีบเพลงบ้าง แล้วก็เอ่อฮัมเพลงบ้างอะไรบ้าง ส่วนป้าแกจะยังไงเขาก็ไม่ได้สนใจไงเขาไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยจะหนวกหูเธอไหมหรืออะไรไหมบางทีดึกๆนอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาเป่า หีบเพลง เออ ขึ้นมาฮัมเพลง เพราะแกเป็นนักดนตรีอะทุกคน เออ ขึ้นมาฮัมเพลงก็มีความสุขอะแต่ป้าแคคือว่าเอ้ากลางดึกกลางดื่นขึ้นมาก็ไม่ได้หลับได้นอน ก็เลยต้องมาเรียนรู้กันใหม่ ก็เลยป้าก็ว่าอืม แบบนี้มันก็คงไม่ได้นะ ถ้าเราจะอยู่กับเขาแล้วก็เราจะต้องมาทนมันแต่ตีสองตีสามแกไม่นอนแล้วแกลุกขึ้นมาร้องเพลงฮัมเพลงเราจะต้องแล้วตื่นเช้ามาเราจะต้องไปทำงาน แล้วเออไปทำงานมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเราจะต้องมานั่งฟังเพลงแกซึ่งเราถามว่าเพลงที่แกร้องแกก็ร้องเพราะนั่นแหละทุกคนแต่ทุกวันมันก็ไม่ไหวไงทุกวันก็ไม่ได้ไหววันนี้ป้าแกก็เลยบอกว่า เออ ก็เลยคุยกันว่าเธอ เธอร้องเพลงได้นะ แต่ว่าเธอให้ร้องเบาๆหน่อยได้ไหม เพราะว่าในขณะที่เธอตื่น ฉันหลับ หรือว่าในขณะที่เธอ เออ เราตื่นพร้อมกันเนี่ย อย่างสมมุติว่ากลางวันเนี่ย เธออยากจะร้องเพลงให้ฉันฟังฉันก็โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าตีสามตีสองตีสามในขณะที่เธอนอนไม่หลับ เธอตื่นมาเป่าหีบเพลง โอ้ยอารมณ์สุนทรีร้องเพลงยันตีสี่ตีห้า เออ ป้าก็ไม่ได้หลับได้นอน พอเวลาตื่นเช้ามาป้าจะไปทำงาน ฝรั่งหลับ <laughs> ฝรั่งหลับ ป้าบอกฝรั่งหลับ ป้าก็เลยต้องคุยว่าเออเธอเราจะอยู่ด้วยกันนะ เออ เราต้องหารความรู้สึกซึ่งกันและกันเอาแต่ฝรั่งเขาก็ฟังนะคะ ลุงคนนี้ก็ฟัง ฟัง แต่ว่าแกก็เจ็ดสิบกว่าแล้วไง หูตาแกก็ไม่ค่อยดีอะไรไม่ค่อยดี บางทีแกก็เหมือนกับสกปรกบ้างอะไรบ้างเงี้ย แกก็ป้าแกก็ทำให้หมดทุกอย่างนะอืมทำคือเราคนไทยน่ะ งานบ้านงานอะไรอะก็ทำหมดอะก็ทำหมด ถึงแม้ว่าค่าอาหารจะหารกันค่าห้องจะหารกัน แต่ความรู้สึกของของเราอะเราก็ คือเขาอยู่ที่นี่เขายังอ่านภาษาเยอรมันออก เวลามีจดหมายอะไรมาหรืออะไรเงี้ย ป้าแกก็อาศัยให้ลุงแกอ่านให้ แล้วก็ไปเดินเรื่องด้วยกันไปด้วยกันอะไรเงี้ย ลุงแกก็จะพาไป ซึ่งจริงๆถ้าอยู่คนเดียวอะ เราจะต้องไปหาคนมาช่วยเรา ซึ่งแต่ละคนที่เข้ามาช่วยเราเนี่ย มันก็ไม่มีใครหรอกที่มาช่วยเราฟรีๆทุกคน เราก็ต้องจ่ายตังค์เหมือนกัน เออ ป้าแกก็คิดว่า เออ ก็อยู่เป็นคู่ partner กันแบบนี้ดูแลแกไป เพราะว่าลุงแกตาไม่ดี ตอนหลัง ตอนที่อยู่กันใหม่ๆ ที่ว่ามีปัญหาเรื่องการหลับการนอนที่ว่าลุงแกชอบตื่นตีสองตีสามขึ้นมาร้องเพลงอะไร ก็เบานิดหนึ่ง ก็ลุงแกตื่นมาแกก็ฮัมเพลงเบาๆแล้วก็ปิดประตูห้อง คือ หรือไม่ก็พยายามที่จะแบบ คือเบา มีความรู้สึกว่าต้องเกรงใจคู่ partner ของเราอะไรเงี้ย เออ ลุงแกก็เป็น ก็เลยแบบว่าปรับตัวเองขึ้นมานิดหนึ่ง แต่เรื่อง เอ่อ ความช่วยเหลือเนี่ย เขาให้ความช่วยเหลือดีมากทุกคน ให้ความช่วยเหลือดีมาก ไม่ว่าเอกสารอะไรมาเขาก็จะอ่าน ถ้าอ่านแล้ว เอ่อ อันนี้มันแยบยลหรือ เอ่อ อะไรยังไงมีปัญหาอะไร เขาก็จะโทรศัพท์ให้ ซึ่งจริงๆแล้วป้าเนี่ยไม่สามารถที่จะติดต่อหน่วยงานไหนได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าป้าสามารถฟังได้งูปลาปลา และป้าก็สามารถที่จะพูดได้งูปลาปลาเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเกิดจะโทรไปหน่วยงานราชการ ฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ ฉันต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ จดหมายมาแบบนี้ฉันไม่เข้าใจอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารได้เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้น ป้าแกบอกว่าก็โชคดีที่ลุงแกช่วย แกช่วย ช่วยทุกอย่างนะคะทุกคน เขามีปัญหาอยู่แค่อย่างเดียวว่า เออ <coughs> ชอบตื่นกลางดึกมาร้องเพลงมาเล่นดนตรี เอ่อ อารมณ์เสียน่ะ คือไม่มี แกไม่อารมณ์เสีย แต่ แต่ฝรั่งคือฝรั่ง ทุกอย่างเป๊ะหมดทุกคน สมมุติว่า ป้าบอกว่าใหม่ๆป้าก็เอ๊ะ คือตกใจเหมือนกัน อย่างสมมุติว่าป้าไปซื้อของ ไปซื้อของนะ แล้วไปด้วยกัน เออ ก็ไปซื้อห้างเดียวกัน ป้าหยิบนั่นลุงหยิบนี่ ป้าหยิบนั่นลุงหยิบนี่ เขาก็ต้องใส่รถเข็นคนละคันนะทุกคน หรือไม่ใส่คันเดียวกัน แต่ต้องแยกกันจ่าย เมื่อแยกกันจ่ายเนี่ย สมมุติว่าป้าบอก สมมุติว่าป้าทำกับข้าว ป้าลืม ลืมซื้อหัวหอมมา ซื้อ ลืมซื้อหอม หอมใหญ่มา แต่ฝรั่งคนเนี้ยเขาได้ซื้อหอมใหญ่มา ไปหยิบของเขาลูกหนึ่งนี่ เขาก็ต้องบอกนะ เธอ เธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้ของฉัน ถ้าเธอจะเอาของฉัน เธอต้องขอฉันก่อน เธอต้องบอกฉันก่อน ถ้าเกิดว่าเธอจะทำอาหารที่เราสามารถกินกันได้สองคน เธอสามารถหยิบของของฉันได้ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งต้องเป็นของเธอ หมายถึงว่า เออ ถ้าเกิดว่าทำ เอ่อ เกี่ยวกับเนื้อสัตว์แล้วเกี่ยวกับผักเนี่ย ก็คือว่าต้องหารให้ balance กัน นี่มันก็แกเป็นคนตรง ตรงมากๆเลยอ่ะ ป้าแกบอกใหม่ๆป้าก็ โอ๊ย ตายแล้วขนาดนี้เลยเหรอ แค่หัวหอมหัวเดียวก็ ไม่ได้ แต่ก็นึกในใจต้องทำใจ แกก็ใช้ชีวิตอยู่เยอรมันมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว แกก็บอกว่าแต่ผัวแกไม่ได้ขนาดนี้ อยู่กับแบบผัวเมียกับอยู่แบบคู่ partner มันคนละอย่างกัน อืมถ้าถามอยู่กับคู่ partner นี่เขาก็ให้ความความรักความเอื้ออาทรต่อกัน แต่ว่าต่างคนต่างแก่แล้วทุกคนไม่ต้องไปคิดว่าอุ้ยต้องมีเรื่องบนเตียงเรื่องอะไร คือป้าแกบอกว่าลุงแกก็ไม่มีและป้าก็ไม่มีและป้าก็ไม่อยากได้ฝรั่งที่มีเรื่องแบบนี้ เพราะว่าป้าไม่ชอบ แล้วป้าก็แก่เกินไปแล้วที่สำหรับเรื่องแบบนี้ป้าแกถึงได้เลือกฝรั่งคนนี้ เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ตกลงกันหมดแล้วทุกอย่าง แต่ฝรั่งมันเป๊ะไงทุกคน หารทุกอย่าง หารทุกอย่างก็บอกว่า เอออย่างไปซื้อน้ำเนี่ย เขากินน้ำมี เอ่อ น้ำที่มีโซดา น้ำโซดา ส่วนเรากินน้ำไม่มีโซดาอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดว่าบังเอิญน้ำเราหมด อุ๊ยตายแล้วเราลืมซื้อเราไม่ได้ซื้อ เราไปกินน้ำเขาเนี่ย เราต้องซื้อมาใช้เขานะคะ อืม ป้าบอกว่าเราต้องซื้อมาใช้เขา ใหม่ๆที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยก็ลำบากใจเล็กน้อย เพราะว่าอุ๊ยขนาดนี้เลยเหรอ เค็มขนาดนี้ อย่าไปใช้ จริงๆแล้วป้าก็ตอนหลังป้าก็ไปคุยกับเพื่อนกับฝูง เพื่อนฝูงก็บอกว่าอย่าไปใช้คำว่าเค็ม เพราะว่าเราตกลงกับเขาเช่นนั้น อืม ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างซื้อของตัวเอง และเมื่ออยู่ด้วยกัน ถ้ากินของรวมกันก็ต้องหารกัน ทำอาหารรวมกันก็ต้องหารกัน อืม ซึ่ง เอ่อ ส่วนเราจะกินอาหารไทยเหม็นๆอะไรอย่างงี้ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เขาก็ไม่ได้กินกับเราไง เออ ส่วนเขาจะกินอาหารอะไรเงี้ย บางครั้งเขาก็ทำของเขาเอง บางครั้งเขาก็ขอให้เราทำให้ เพราะป้าแกก็ใช้ชีวิตกับผัวฝรั่งชาวเยอรมันมาก็ ยี่สิบสามสิบ ปีเนาะ แกก็ทำอาหารเยอรมันเป็น แกก็ทำให้กินแต่คนไทยไงใจดี เวลาทำให้เขาเนี่ย เออ ไม่ได้คิดตังค์ แต่ถ้าเกิดว่าเขา เออ ทำแล้วเรา ถ้าเกิดเขาทำเนี่ย ถ้าเราจะกินของเขา เขาก็บอกว่า เธออันนี้เราต้องหารกันนะ คือเค็ม เค็มสุดๆอะ ถ้าเป็นเรามันก็ว่าเค็มอะนะทุกคน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปหาหมอไปด้วยกัน คือป้าแก เอ่อ อายุเยอะแล้วก็หกสิบกว่าแล้ว ป้าก็มีโรคประจำตัว เวลาไปหาหมอเนี่ย ป้าก็ฟังหมอรู้เรื่องงูงูปลาปลาเช่นกัน ตอนนี้ลุงแกก็ไปให้ ไปแปลให้อะไรให้ คือมันเรื่องตรงนี้ช่วยเหลือดีมากๆ เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ป้ามาก ป้าต้องการแค่นี้ อืม ต้องการแค่นี้ แต่มีปัญหาเรื่องกิน เรื่องกิน เรื่องจ่ายอันนู้นจ่ายอันนี้ ว่าจะต้องหารกันนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ต้องหาร ก็หนึ่งยูโรสองยูโรก็ต้องหาร เพราะว่าเขาตรงเป๊ะ เพราะตกลงกันไว้แล้วว่าแบบนี้ เขาก็บอกว่าเงินเกษียณเขาไม่ได้เยอะ เงินเกษียณฉันไม่ได้เยอะ ฉะนั้น เอ่อ การตกลงอย่างเงี้ย ผู้ชายก็ยินดี ส่วนป้าแกก็ยินดีที่จะทำเช่นนี้ แต่ป้าก็แกก็ไม่ได้คิดไง มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้ว เออ ผ้าเราก็ซักให้ อืม ป้าแกคิดนะ ผ้าเราก็ซักให้ เก็บกวาดบ้านเราก็ทำให้ เพราะว่าตา เอ่อ ตาของลุงแกก็ไม่ค่อยดี มองก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ เออ สายตาแกก็แย่ไปเรื่อยๆ ก็แกป่วยโรคเป็นโรคเกี่ยวกับโรคตา แล้วก็ส่วนเรื่องอย่างอื่นเนี่ย เรื่องไปหาหมอกันจูงมือกันไปซื้อของอะไรเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาใดๆ ก็ มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเออใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งรุ่นนี้ตกลงเป็นคู่ partner กันเนี่ยฝรั่งคนนี้ขี้เหนียวมาก ในขณะที่ป้าที่เป็นคนไทยเนี่ยแกบอกว่าแกทำอะไรแกก็แบ่งปันเสมอแต่ฝรั่งเขายึดถือคำมั่นสัญญาว่าเราหารกัน ยึดถือคำนี้ตลอดไม่ว่าซื้ออะไรยังไงคือถ้าใช้ของเขาปุ๊บต้องหารกันไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเออซื้อน้ำยาล้างจานอ้าวป้าบอกว่าซื้อน้ำยาล้างจานต้องซื้อสองขวด เราหนึ่งขวดเขาหนึ่งขวด ล้างจานเนี่ยมันไม่สามารถที่เขาไม่ได้มีเครื่องล้างจานเนาะเออป้าแกบอกว่าเราไม่สามารถที่จะอุ๊ยไปแบ่งคนละครึ่งไม่ใช่ซื้อคนละขวดแล้วเสร็จแล้วพอขวดลุงเขาหมดก็ต้องใช้ขวดของเรา แล้วก็เออเวลาไปซื้อของครั้งใหม่ถ้าเกิดใช้ของของเราแล้วก็ไปซื้อครั้งใหม่ก็ต้องซื้อสองขวดอืมอะไรที่เราใช้ร่วมกับเขาต้องซื้อสองอย่าง ต้องซื้อสองครั้งต้องซื้อเอ่อสองอันประมาณนั้นเพื่อหารกันนี่ก็เป็นเอ่อชีวิต partner ของฝรั่งวัยเกษียณผู้หญิงไทยผู้หญิงไทยรุ่นใหญ่กับฝรั่งวัยเกษียณที่เขาไม่ได้มีเงินเยอะฝรั่งคำว่าหารคนละครึ่งมันครึ่งจริงมันครึ่งจริงป้าบอกครึ่งจริงจนที่ป้าเคยอยู่กับผัวมาเออเขาคือผัวเราเนาะก็ให้นู่นให้นี่กินนู่นกินนี่คือตามสบายแต่พอมาอยู่กับคู่ partner จริงๆหารกันทุกอย่างจนบางครั้งมีเอ๊ะแต่ก็ต้องทนแต่ก็ต้องทนเขาฝรั่งคนนี้บอกเลยนะลุงแกบอกว่าเธอนึกถึงคำที่เธอพูดกับฉันครั้งแรกว่าเธอต้องการอะไรและฉันก็ต้องการสิ่งนั้นเหมือนเธอจริงๆเราถึงได้ตกลงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรด้วยกันลุงมีเงินเก็บไหมลุงมีเงินเก็บลุงมีเงินเก็บไม่ใช่ลุงลุงมีเงินเก็บค่ะลุงบอกว่าเงินเก็บของฉันเนี่ยมันเป็นส่วนของฉันแต่เมื่อฉันจากไปเงินส่วนนี้จะเป็นของเธอลุงไม่เก็บเงินไว้ที่ธนาคารนะคะทุกคนลุงเก็บเงินไว้ที่บ้านอืมลุงเก็บเงินไว้ที่บ้านลุงบอกว่าเขาเป็นคนแก่รุ่นเก่าไม่ไว้ใจธนาคารถามว่าเออฝรั่งเป็นอย่างนี้เยอะไหมฝรั่งรุ่นเก่าเป็นแบบนี้ชอบซ่อนเงินอยู่ในบ้านตัวเองชอบซ่อนเงินอยู่ตามใต้เตียงใต้ที่นอนของตัวเองก็ลุงแกก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังว่าป้าแกก็ชวนลุงเนี่ยไปเที่ยวประเทศไทยซึ่งลุงไม่ลุงเนี่ยไม่เคยไปไปเอ่อประเทศไทยเลยลุงอ่ะเคยใช้ชีวิตกับเมียเขาบอกว่าเขาเขาอยู่กับเมียเขาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุสิบเจ็ดลุงอ่ะนะเขาเล่าว่าเขาอยู่กับเมียเขาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเขาเป็นนักดนตรีด้วยกันทั้งคู่คือทุกคนเขามีความสุนทรีในอารมณ์แกจะเป็นคนอารมณ์ดีและเมื่อเมียแกจากไปแกก็ไม่ได้มีใครแล้วแกก็ไม่ได้มีลูก ฉะนั้นความหงอยเหงาเอ่อของแก บังเอิญแกก็มาเจอป้า แต่ด้วยด้วยข้อตกลงซึ่งกันและกัน มันก็คือว่า หารกันไงที่ป้าแกลำบากใจว่าเออที่ตะกิดใจนิดๆว่าเออแต่ก็อย่าลืมว่าเราอะเป็นคนตกลงกับเขาเอง ป้าก็ชวนลุงว่าไปเที่ยวประเทศไทยไปเที่ยวบ้านฉันไหมฉันมีบ้านอยู่ประเทศไทยฉันมีลูกมีหลานอยู่ประเทศไทยลุงแกไม่เคยไปเลยแกเคยไปเที่ยวแต่เออประเทศที่ในในยุโรปไปไป holiday ตามประเทศตามในยุโรปเท่านั้นแกไม่เคยไปต่างประเทศเลยไม่เคยไปประเทศไทย ลุงแกก็ตกลงที่จะไปประเทศไทยเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาเล่าว่าความโกลาหลเกิดเมื่อลุงไป ที่ประเทศไทยครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ